เนาะทุกอย่างมันโดนอัปเดตทุกสิ่งอย่างเลย แล้วเราไม่ได้ไลฟ์นานเนอะเราติดแบบปัญหาวุ่นวายอะไรต่างๆ นานาเนาะนะคะทำผ้าเสร็จก็อยากจะไลฟ์เมื่อวานอยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ทันนะคะอ่ะวันนี้นะคะลูกค้าขาทุกคนค่ะต้องเช็คต้องเช็คเลยนะไอขอโทษค่ะต้องแชร์นะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับปี่เซียะนะคะ ได้รับปี่เซียะแบบนี้ก็ได้นะคะนะคะ ปี่เซียะสวยมากนะลูกค้านะคะ ผ่านการปลุกเสกจากฮ่องกงแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้อยู่มั้งพี่เกดว่าไหมก็ได้อยู่นะสีมันแบบโอเคนะพี่เกดอย่าเพิ่งนะคะน้องน้ำขอดูก่อนนะคะ อันนี้รุ่นอะไร โอ้ซัมซุงนะสวยนะ นะคะอ่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะเน้นๆเลยนะเสื้อนะคะเสื้อจะเป็น90%เป็นงานปักงานฉลุหมดเลยนะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อผ้า cotton เป็นลินินส่วนใหญ่นะคะ เป็น cotton เป็นลินินส่วนใหญ่เลย